อะไรนะ
ไปพูดคุยทานข้าวกับคุณอภิสิทธิ์
อ๋อผม เชิญ ท่านทานข้าวปกติ นานๆนานๆทีเราก็ทานข้าวด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อ่าได้มีการ
วันนี้ท่านก็ ท่านก็ให้เกียรติผมท่านก็ แวะมาทานข้าวกับผมตอน
ท่านได้แนะ
ตอนเที่ยงเนี่ย
ค่ะ ค่ะท่านท่านได้แนะนำพูดคุยถึงการบริหาร
ก็คุยกันคุยกันหลายๆเรื่องจริงๆรู้จักกับท่านมาตั้งนานแล้วนี่แล้วก็หารือ
ค่ะ
กันหลายๆเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะครับเป็น
ค่ะ
เป็นเรื่องของท่านก็แสดงความยินดีกับผมให้กำลังให้กำลังใจผมครับ
มันอ่ามีโอกาสอ่าเรื่องของการร่วมมือทางการเมืองอะไรด้วยกันไหมคะท่าน
อย่าไปคุยคนเจอกันเพื่อนเพื่อนกันพรรคพวกเจอกันมันไม่จำเป็นต้องต้องเป็นเรื่องการเมืองทุกเรื่อง
อืม
อ่าในสในสถานการณ์อันสั้นนะคะท่านอภิสิทธิ์ได้มีการได้มีการบอกบอกอะไรแบบแนะนำคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คุย แทบทุกเรื่องอ่ะแล้วก็ทุกๆเรื่องที่ท่านพูดท่าน ให้คำแนะนำมามันก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่าทั้งนั้น